เมื่อไอ้วนจนจนันส่งจดเมื่อวันสั่งอยู่เมื่อถึงมากขึ้นจีนิไหนเป็นสั่งหลักเป็นควนซึกในม่นอยเ่นีฮนะมาจังไหนฮะ